ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องอ่านกับฟ้านะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาสรุปนิยายหรือซีรีส์ใดๆทั้งสิ้น แต่มาเตรียมให้ทุกคนเตรียมตาแฉะไปด้วยกัน กับการรวม list ห้า ซีรีส์ยูริไทยค่ะ ที่จะฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ใครเป็นแฟนซีรีส์ยูริแล้วก็มาค่ะ มาฟังกันเลย ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ซีรีส์ยูริของไทยเนี่ยเรียกได้ว่าโด่งดังมากทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็รวมถึงการที่จะโกอินเตอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าวงการของยูริบ้านเราเนี่ยนะคะ นอกจาก ตัว cast จะมีความเรียกว่า โดนใจแล้วเนี่ย ตัวบทเองก็เป็นการสะท้อนถึงสังคมด้วยในเรื่องของการ รักเพศเดียวกันในสังคมไทย หรือการที่สังคมของเราเนี่ยเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นไม่ถูกตีกรอบเหมือนอย่างเดิมค่ะ นั่นก็เลยทำให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะ จับตามองซีรีส์ยูริไทยของเรากันค่ะ สำหรับ ห้า เรื่องที่เลือกมาณตอนนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง ไปค่ะ ไปฟังกันเลย เรื่องแรกนะคะ คือเรื่องเพียงเธอ Only You the Series ค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ได้กระแสมาจากคู่แคสอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือคุณหลิงแล้วก็คุณออมนะคะ ที่ว่าโด่งดังมาก่อนจากเรื่อง Secrets of Us ใจซ่อนรักค่ะ แต่นับได้ว่าเรื่องนี้นะคะ เป็นการพลิก character ของคุณหลิงอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ที่รับบทเป็นตะวัน บอดี้การ์ดสาวสวยที่ทั้งเท่แล้วก็ smart ที่ต้องมาคุ้มกันไอล่า ซึ่งเป็นไอดอลสาวเพื่อปกป้องให้แม่สาวไอดอลของเราเนี่ยนะคะ ปลอดภัย โดยที่มีข้อแม้ว่าห้ามไอล่าเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเธอเนี่ยนะคะ เกินระดับสายตาที่มองเห็นได้ และไอการที่ทำให้อยู่ในระดับสายตากันเนี่ยค่ะ เรื่องราวความโรแมนติกต่างๆ ก็เลยดำเนินขึ้นค่ะ ต่อมาเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องปริศนาซากมรณะ เรื่องนี้นะคะก็บอกเลยว่ามาจากนิยายสู่จอแก้วค่ะ โดยที่คู่แคสนะคะ ก็จะเป็นคุณฟินกับคุณเบคค่ะ เนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับคู่ที่ขิงกะลาข่าก็แรง ที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกพบ เพราะว่าเคยไม่ถูกกันมาก่อน แต่ว่าโชคชะตาก็ทำให้พวกเขาเนี่ยกลับต้องมาพบกันอีกครั้ง เพื่อสืบคดีจากศพ เพื่อระบุอัตลักษณ์ของเหยื่อผู้เสียชีวิตว่าเป็นใคร โดยที่บางศพเนี่ยก็พบแต่กะโหลกปริศนาที่มันซ่อนเงื่อนงำบางอย่างเอาไว้ นั่นเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยต้องจับมือกันร่วมมือไขคดีให้กระจ่าง ก่อนที่อะไรๆจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ค่ะ และเมื่อได้ ใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็ทำให้เขาสองคนเนี่ยได้เปิดใจหากันอีกครั้งค่ะ สำหรับเรื่องที่สามนะคะ เรื่อง Reverse for You ดาวบริวารค่ะ เป็นซีรีส์ออกมาที่ทำได้ละมุนสำหรับรักวุ่นวายในชีวิตของมหาวิทยาลัยนะคะ บอกเลยว่าใครกำลังมองหาแนวมหาวิทยาลัยให้ชุ่มชื่นหัวใจแล้วก็เรื่องเนี้ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นักศึกษาคนหนึ่งที่อยากจะเป็นทนายเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงเลือกเรียนนิติศาสตร์ แถมยังเป็นคนที่ชื่นชอบรุ่นพี่ปีสี่คณะบริหารธุรกิจ คนที่มีความสามารถพิเศษที่สามารถควบคุมเวลาของโลกใบนี้ได้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแฟนตาซีที่เพิ่มความหรรษาและก็เพิ่มความหวานด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะได้ทีม cast มาก็คือคุณคริสตินกับคุณเมย์ค่ะ เป็นตัวหลักของเรื่อง แอบเห็นข่าวเมาส์กันมาว่าการ cast เนี่ยนะคะ ตรงบทมากเลยทีเดียวค่ะ เรื่องต่อมาที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่อง Let's Kick This Love ปากดีขอเต็กสักทีนะที่รัก โอ้โห ชื่อเรื่องโหดไปไหน <laughs> แค่เปิดตัวเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาได้พอสมควรเลยค่ะ กับคู่จิ้นคู่ใหม่อย่างคุณกระแตและคุณโยเกิร์ตค่ะ โดยเป็นเรื่องแรกที่เป็น Girl Love แนวแอคชั่นเลยนะคะ เรื่องนี้ได้คุณอาโปเป็นคนทำบทและกำกับเองด้วยค่ะ ทุกคนก็เลยต่างคาดหวังว่ากระแสของเรื่องนี้จะต้องดีไม่แพ้เรื่อง KinnPorsche ที่ผ่านมาแน่เลยค่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะคะ คือเรื่อง Girl Rules กฎรัก ห้ามรักเธอ ปิดท้ายซีรีส์ยูริจากช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งมีตัวละครอย่างคุณปริม คุณกอย่า คุณชาชา คุณมิ้น คุณแบมบี้ และคุณแพรวค่ะ โดยเนื้อเรื่องจะดำเนินภายใต้เรื่องราวสุดสับสนวุ่นวาย ในความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนหญิง ที่ทุกคนเนี่ยต้องถูกทดสอบกับจิตใจตัวเอง รวมไปถึงทดสอบของเรื่องความรักด้วยค่ะ ที่มีครบหมดทั้งรักใสๆ รักเชื่อเฉือน เรียกได้ว่าอารมณ์เนี่ยอีลุงตุงนังกันน่าดูเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นซีรีส์ยูริทั้งหมด ห้า เรื่องที่พูดถึงในคลิปนี้นะคะ ไหนใครกำลังรอติดตามเรื่องไหนบ้างมากระซิบกันหน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย